นี่คือภาพแห่งความสุข ความภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกรไทย ที่ขายน้ำนมแพะคุณภาพดีได้ในราคาสูง ก่อนนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำนมแพะเพื่อสุขภาพมากมาย ที่ทั้งสด สะอาด รสชาติหอมหวานอร่อย ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำนมแพะสดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลก มีโปรตีนและกรดอะมิโนที่จำเป็น ดีต่อระบบย่อยอาหาร ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และวันนี้เราจะเดินทางไกลไปถึงจังหวัดปัตตานี ไปเยือนแหล่งผลิตน้ำนมแพะคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่90%นับถือศาสนาอิสลาม วิถีชีวิตมีความเกี่ยวข้องผูกพันกับแพะมาโดยตลอด และนมแพะก็เป็นอาหารสุดโปรดของคนในพื้นที่ จังหวัดปัตตานีได้ขับเคลื่อนสินค้าปศุสัตว์รองรับอุตสาหกรรมฮาลาล และจัดทำโครงการปัตตานีเมืองหลวงแพะนม เพื่อเพิ่มฐานการผลิตนมแพะ ยกระดับฟาร์มชุมชน เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ปัจจุบันจังหวัดปัตตานีมีการเลี้ยงแพะนมจำนวน 541 ตัว เกษตรกร 79 ราย สามารถผลิตนมแพะได้ประมาณ 150 กิโลกรัมต่อวัน กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการกระจายพันธุ์แพะนม ให้แก่พี่น้องเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแพะ แกะกระเสาะของนายอนาวินเปาะซู หนึ่งในเครือข่ายแพะนมจังหวัดปัตตานี ที่ได้นำแพะนมพันธุ์ซาแนนจำนวน 30 ตัว ของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ปัตตานี มาเลี้ยงและขยายพันธุ์ โดยทางฟาร์มจะใช้หญ้าแห้งข้าวโพดหมัก กากถั่วเหลืองผสมหัวอาหารเลี้ยงแพะ ซึ่งจะทำให้แพะมีสุขภาพแข็งแรง มีสารอาหารเพียงพอ ให้ผลผลิตน้ำนมคุณภาพดี โดยในแต่ละวันทางฟาร์มจะรีดนมแพะได้ประมาณ 20-30 กิโลกรัมต่อวัน จำหน่ายกิโลกรัมละ 50 บาท และยังแบ่งน้ำนมดิบส่วนหนึ่ง มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชุมชน อาทิ น้ำนมแพะ โยเกิร์ตนมแพะ ไอศครีมนมแพะ คุกกี้นมแพะ เป็นต้นค่ะ
ปัจจุบันเลี้ยงแพะนมจำนวน 70 กว่าตัวนะครับ พันธุ์แพะที่เลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนะครับเป็นพันธุ์ซาแนนลูกผสมนะครับ และก็เป็นพันธุ์อัลไพน์และก็ท็อกเกนเบิร์กครับสำหรับการเลี้ยงแพะนมนะครับในเบื้องต้นเนี่ยต้องมีแปลงหญ้าที่มีปริมาณเพียงพอกับจำนวนแพะที่เลี้ยงไว้นะครับ ในส่วนลำดับต่อมาก็จะเป็นส่วนของสายพันธุ์แพะที่จะมาเลี้ยงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของการให้ปริมาณน้ำนมด้วยนะครับ สายพันธุ์จะเกี่ยวข้องนะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคอกที่อยู่อาศัยของแพะนะครับ ซึ่งจะต้องมีความสะอาดที่เพียงพอ ในส่วนของการตลาดในปัจจุบันนะครับฟาร์มแพะนมของผมนะครับให้ปริมาณอยู่ที่ประมาณ 25 ลิตรต่อวันนะครับ มีการจำหน่ายนะครับที่เป็นหน้าฟาร์ม แล้วก็ร้านที่อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองปัตตานี และก็ของตัวเมืองจังหวัดอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ เช่นร้านกาแฟนะครับ ส่วนของ ลูกค้าที่ดื่มกินตามบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมเป็นแบบขวดนะครับ
ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ปัตตานี สังกัดสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ กรมปศุสัตว์ มีหน้าที่ในการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และผลิตสัตว์พันธุ์ดี การสร้างฟาร์มเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีกรมปศุสัตว์ ในปีงบประมาณ 2564 กรมปศุสัตว์ได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัย และบำรุงพันธุ์สัตว์ปัตตานีนำเข้าแพะพันธุ์อัลไพน์จากประเทศฝรั่งเศสจำนวน 104 ตัว เข้ามาเลี้ยงเพื่อศึกษาการปรับตัวและขยายพันธุ์ เพื่อกระจายสู่ฟาร์มเกษตรกรเครือข่ายในพื้นที่ได้นำไปเลี้ยงขยายพันธุ์ โดยแพะพันธุ์อัลไพน์ขึ้นชื่อในเรื่องของความสามารถการให้ผลผลิตน้ำนมคุณภาพสูง รีดนมง่าย ให้น้ำนมเฉลี่ย 1.6 ถึง 2.5 ลิตรต่อวัน มีระยะเวลาการให้นมนาน 200 ถึง 240 วัน หรือให้นม 1,500 กิโลกรัมต่อปี นมมีรสชาติหวานมันครีม ในปี 2565 คาดว่าจะสามารถคัดเลือกลูกเพศผู้ เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ กระจายสู่ฟาร์มเกษตรกรเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีกรมปศุสัตว์ไม่น้อยกว่า 40 ตัว โดยสามารถผลิตลูกผสมแพะนมในฟาร์มเกษตรกรได้ไม่น้อยกว่า 1,000 ตัว ส่วนแพะรุ่นเพศเมียจะเก็บทดแทนและขยายฝูงให้ได้ 150-200 ตัว ในปีงบประมาณ 2566 เพื่อเตรียมผลิตกระจายพันธุ์แพะนมให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีกรมปศุสัตว์ต่อไปค่ะ
สำหรับแพะพันธุ์อัลไพน์นะครับที่เรานำเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับแพะพื้นเมืองโดยเฉพาะโหนดวังพญาปัจจุบันนี้ก็ได้ทำการผลิตลูกแพะได้ประมาณ 89 ตัว อันที่ 2 ก็คือแพะพันธุ์นี้เนี่ยตัวไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับแพะพันธุ์ซาแนนเนี่ยเรื่องของอาหารเนี่ยไม่มากกว่าพันธุ์ซาแนนนะครับอันที่ 3 ก็คือลักษณะของขนนะครับขนก็จะสั้นก็คืออาจจะทนในเรื่องของความร้อนในเรื่องของโรคผิวหนังเรื่องอะไรพวกนี้อันที่ 4 เรื่องของการให้ผลผลิตให้น้ำนมค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ระยะการให้นมเนี่ยยาวนาน ในส่วนของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ปัตตานีนะครับซึ่งมีหน้าที่ในเรื่องของการผลิตและก็ขยายพันธุ์แพะเนี่ยอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะรวมทั้งเครือข่ายนะครับที่ต้องการพันธุ์แพะสามารถเข้ามาติดต่อได้นะครับที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ปัตตานีนะครับ
จากการวิจัยพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์แพะให้เหมาะสมกับสภาพการเลี้ยงในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ส่งต่อสู่เกษตรกรเครือข่ายสัตว์พันธุ์ดีผู้เลี้ยงแพะนม จนได้มาซึ่งผลผลิตน้ำนมแพะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่หลายคนหันมาให้ความสนใจ และนิยมดื่มกันมากขึ้น วันนี้คุณดื่มนมแพะแล้วหรือยังคะ?